ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้านทะเล จังหวัดระยองนะคะ ที่พักสวยมาก บริเวณชายหาดก็น่านั่ง ด้านหลังสันเขื่อนนั่นก็จะเป็นหาดสวนสนนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยว เชิญได้นะคะ หาดแถวนี้จะเป็นหาดส่วนตัวทั้งนั้นเลย ค่ะ ท่านใดอยากมาเที่ยวนะคะ แวะมาเที่ยวได้นะคะที่หาดดวงตะวัน บริเวณที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นหาดส่วนตัวของหมู่บ้านทะเล ที่พักจองได้นะคะ ราคาถูก ห้องพักดีสะอาด ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บาย